ผลฟัน เออไม่ตาย โอเค นี่แน่นี่แน่ อย่างนี้ เฮ้ย รีบรัด เดี๋ยวคนรัด <laughs> ครับ คอมโบ ตายหรือไม่ โอเค โอเค สวัสดีครับ วันนี้กับผม boom The sky Channel นะฮะ วันนี้เราก็จะมาเล่นผลน้ำแข็งกับเท้าไฟ แล้วก็ พอเซบอกเหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าเปลี่ยนเป็น หมัดเป็นเท้าไฟหน่อย อืม โอเค โอเค วันนี้เราจะมาลอง combo ว่ามันจะเป็นยังไง มี skill เราจะอธิบาย skill มี skill ดังเนี้ย มี B T C แล้วก็นี้ นี้ แค่นี้นะฮะ แล้วก็มี แล้วก็มี combo หนึ่งอืม แต่ว่าต้องมือไวหน่อยนะ อืม โอเค รอ cooldown หน่อย รอ cooldown แป๊บนึง นี่นะ นี่ เปิดเผาเซบอก แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ โอเค อันนี้ต้องมือไวหน่อย อันนี้เขาเข้าจะหลุดได้ อ่า โอเค งั้นก็มาชมกันเลย โอ้ย เอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เว้ย เฮ้ย มีคนเปิด มีคนเปิด เอ้ย ผลสัตว์อีก อุ้ม เออโห เอามา ไหนวะ หมด ปุ้ม โอ้โห อย่างนี้สินะ ตายซะ นี่แน่ <laughs> โอ้ย ตีอะไรในนี้เนี่ย แต่ต้องต้องสมาธิหน่อย เออมังกร โอ้ย ยิงไม่ค่อยโดนเลย อย่างงี้เอ้ย เลือนเหี้ยอะไรเนี่ย เอาโดนเอ้ยได้เฉย <laughs> เอ้ยได้เฉย อ่ะพูดต่อสู้ มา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 น้องรัก เอ้ยไม่โดน ยิงไม่ค่อยโดนสักเท่าไหร่เลย เอ้ยได้เฉย อ้าว <laughs> เอ้ย โดนเฉย โอ้โห อืม สตันดีมกันนะเนี่ย ถ้าถ้าเจอเคนนานี่ก็ ไม่ดีนะ โชคดีที่มีเผ่าไซบอร์กช่วย งั้นเหรอ เจอ แน่ไม่มีทางหรอกมีเผ่าเงือกเหรอ ปล่อยไว้ก่อนครับปล่อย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  ถ้าเจอ แต่ข้อข้อดีข้อเสียผลของผลน้ำแข็งกับท้อไฟนี่ก็มีเหมือนกันนะข้อดีคือล็อกและ stun นานและมีเผ่าไซบอร์กช่วย damage เสริมแต่ข้อเสียคือมันเผ่าเงือกกับเผ่าไซบอร์กนี่ด้วยกันนี่มันแก้ทางได้ มันแก้ทางได้อะ พอพอจะบอกมันมี damage ใช่ไหมล่ะเผ่าเงือกมันถึกใช่ไหมอืม โอ๊ยเอ้ย เอ้ยอธิบายยังไม่เสร็จเลยก็ รีบร้อนเลือดร้อนไปไหนเนี่ย เลือดร้อนเกิน โอเค ตัวก็เจ็บหนักอยู่ อ๋อมันเจ็บเนี่ยเผาเงือกเนี่ยเนี่ยเนี่ยข้อเสีย one shot ไม่ตาย และแถมมันรอดด้วยอืมเผานี่ก็ถือว่าโคตรโคตรโกงเหมือนกันอีกเผาหนึ่ง ก็เป็นเผาที่โคตรโกงกันเผาหนึ่งนะอืม อธิบายสองรอบ <laughs> เผื่อไม่เข้าใจ อี ปัง บอกเลยคือสตันโคตรนาน โอ้โคตรโคตรฟันเลย skill X ตื่นไม่นะ มี ผลน้ำแข็งนี่มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะฮะข้อดีคือสามารถ stun นานแต่ข้อเสียคือเผาเงือก เผาเงือกพอจะบอกมันมันแก้ทางได้อะเผาเงือกมันถึงอะ อืม ก็มีผลอยู่นะถ้าถ้าถ้าบัฟตรงนั้นมันจะถึกก็ได้ อ่ะต่อต่อไปก่อน พูดไปเล่นไปก็มันไม่มีสมาธิอ่ะเอออันนี้ของเงียบก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่างงี้ นี่นะ ผลฟัน เออไม่ตาย โอเค อ่า ไม่สู้เดี๋ยวผมเปิดเอง อย่างนี้ เฮ้ยรีบรัด เดี๋ยวคนรัด <laughs> ขอคอมโบหน่อยนะ ทำไม่ถูกใจก็ขอโทษด้วย อ้าว อ่าลายต่อไปเออมาขอคอมโบหน่อยนะ นี่ โอ๊ตปิง เอ้าหนี เผาเงือก ไม่นี่หรอก ไม่ไม่ให้หนี โอ้ย เอาเปล่าเปล่า เอ๊ เอ๊เอาอีกแล้ว ทำไมหายเหรอเนี่ยเป็นแต่เมื่อวานแล้วนะปิงนะ แล้ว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 ผลพระมาเกี่ยวอะไรกันเนี่ย อืม เอ้ยแล้วแล้วอะไรเนี่ย โห ปิงเฮียอะไรเนี่ย โดนโคตรง่ายเลยเล็กโต วี สอง เนี่ยเอาจริง อะไร เอ้ยเพราะ แจมเฮียเลยเนี่ย โอ้ แถวนี้แม่งเถื่อน แถวนี้แม่ง <coughs> เฮีย อะไรเนี่ย นี่จะไม่เนี่ย โอ้โหของหากิน สแปมสแปมอย่างเดียว โอ้ย แม่งหนีผลพายอีก ตกลงกูจะตกลงจะโดนล่าใช่ไหมเนี่ย เออโอ้ย เฮีย แม่ง แม่งเพื่อนมันเพื่อนกันใช่ไหมเนี่ย แล้วแล้วก็กาออก <laughs> โอ้ย อะไรครับ คอมโบ ตายหรือไม่ โอเค โอ้ย น้ำแข็งกับเท้าไฟในทว่าสตันดีอยู่นะ อืม ถ้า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 เจอเคนหนาหน่อย แต่ไม่เป็นไรหรอก เรามีพอไซบอกช่วย แก้แค้นก็แก้ได้นะ โอ้โห ยังไม่หายแต่เมื่อวานใช่ไหมนี่อ่ะ เป็นที่เน็ต เป็นที่เน็ตผมแล้วแหละ ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ละ โอเค แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ combo อย่างนี้ เฮ้ย ไม่น่าจะพูดเลย โอ้ย อะไรที่เนี่ย โดนอีก ตาย เอ้ย ไม่ตายอีกแล้วเนี่ย โอ้ย มาซุป นี่แน่ นี่แน่ ประตูเหรอหืม เป็นผลที่ผมหมั่นไส้ที่สุดละ <laughs> มันมันวิบวับไปวิบวับมาน่ะมันจับทาง มันจับทางยาก ถ้าเจอคนตึงๆเนี่ยมันก็รับมือยากหน่อยนะ อืม แม่งคนหลุดได้ เอามา อันนี้ อันนี้แก้มือ อืม หลุดไม่ได้แล้วมึง นี่ไง สามสาม โคตรอิ่ม แม่งไอ้เพื่อนช่วยนี่เฮียเลยนะ เอาจริง เอ้ย เพื่อนช่วย เอ้ย แย่แล้วสิ เยอะ โอ้ยเฮีย พอได้นะ พอได้นะ เพราะ นี่เนี่ย ตาย ได้เข้าหัว จริงจริงได้อะไรไหมเนี่ย โอเคนะฮะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe แก่ช่อง Boom Sky Channel ด้วยครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมเล่น เอ้ย ว่าจะปิดคลิปเท่ๆ โอ้ย ยังไม่จบเพียงแค่นี้ เฮ้ยคุณผู้ชม โอ้ย ฟัด แม่งเลือดร้อนเกิน มานี่ดิ อะไรเนี่ย อืม โอ้ย ว่าจะปิดคลิปเท่ๆ <laughs> เกินไป โอเคนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe แก่ช่อง Boom Sky Channel ด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะ อืม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์เยอะด้วย จะได้ทำคลิปต่อไป ผมเล่นไม่ถูกใจใครก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะ แต่ว่า อืม มีคลิปใหม่แหละ อืม ถ้าชอบ ถ้าอยากให้ใครให้ผม combo อะไรก็ใต้คลิปนะฮะ อืม ผมจะเล่นให้เต็มที่ ผมไม่ได้เล่นอะไรตึงมากหรอกนะ โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้ยเหี้ย โอ้ยพัดลุม แม่มึง โอ้ ยะ ยะ เอ้ย โอ้ย แม่งเจ็บใจยะเออ ลาก่อนนะ